Thescary by ณัฐผี Official สนับสนุนโดย อาหารแมว From Nature เนื้อเน้นๆ เจลน้อยๆ สั่งซื้อได้ทางออนไลน์ และร้านเพ t ช็อปชั้นนำทั่วประเทศ ใส่ใจต่อสุขภาพน้องแมวต้อง From Nature ไปหลอนกันครับ วันนี้หนึ่งเรื่องครับจ๋าที่จ๋านำมาฝากแฟนรายการบทเรียนจากครู
อ๋อ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงครับ
เป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งแล้วกันค่ะ
อืม
ย้อนกลับไปสัก น่าจะสัก สิบ กว่าปีที่แล้วอะค่ะ เด็กนักเรียนกลุ่มเนี้ยเขาก็เรียนหนังสือ แล้วโรงเรียนปิดเทอม พอโรงเรียนปิดเทอมปั๊บเนี่ย เขาก็มีแบบไปเข้าค่าย แต่เข้าค่ายแบบสั้น ๆ สาม วัน สอง คืน
ครับ
ที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งในจังหวัดหนึ่ง
อืม
ก็ทีนี้เด็กนักเรียนกลุ่มเนี้ยที่ของโรงเรียนเนี้ย เขาก็ไป ไปเข้าค่ายกันที่นี่นะคะ
ครับ
ก็สนุกสนานเฮฮาปกติ ทีนี้โรงเรียนเนี้ยที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย โรงเรียนเขาก็จะเป็นแนวแบบว่า ตึกไม้ อะไรเงี้ย ยังไม่มีตึกปูน ประมาณเนี้ยค่ะ ในสมัยนั้นน่ะนะคะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็เขาก็มีกิจกรรม มี จะมีรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่ของโรงเรียนนั้นน่ะ ที่จะเป็นเหมือนสตาฟ เป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยดูแลเด็ก ๆ เพราะว่าวันที่ไปเข้าค่ายเนี่ย ไม่ได้มีแค่เด็กนักเรียนกลุ่มนี้ของโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนเดียว จะมีกลุ่มของเด็กนักเรียนโรงเรียนอื่นด้วยในหลาย ๆ โรงเรียน เขาก็จะมีจัดทีมสตาฟ จัดอะไรเงี้ย ดูแล ทีนี้ เขาก็แบ่งทีมกันดูแลกัน แล้วก็ที่พงที่พักก็จัดการกันเสร็จสรรพ ทีนี้วันแรกที่ไปก็ยังไม่มีอะไร
ครับ
ก็กิจกรรมปกติไม่มีอะไรค่ะ
อืม
พอตกกลางคืนของวันแรก คืนแรก เอ่อ ตัวพี่เลี้ยงที่เป็นสตาฟอะค่ะ
ครับ
เขาก็มาเล่าให้น้อง ๆ ฟังว่า เนี่ยน้อง ๆ รู้ไหม คือตกกลางคืนเนาะ ก็ไม่มีอะไรทำก็เล่าเรื่องผีกัน
อืม
เขาก็คุยกันว่า เนี่ยน้อง ๆ รู้ไหมว่าโรงเรียนเนี้ยเขามีประวัตินะ ประวัติก็คือมีครูท่านหนึ่งเป็นครูที่ดุมาก แล้วก็เนี๊ยบมาก
ครับ
ลักษณะเป็นครูเหมือนครูฝ่ายปกครอง ประมาณเนี้ย
อืมอืม
ดุมาก แล้วก็เคร่งแบบเนี๊ยบอะค่ะ
ครับ
เอ่อ ครูคนเนี้ยเขาเสียชีวิต แต่ด้วยความที่ถึงเขาจะเป็นครูที่ดุ ที่แบบเนี๊ยบปกครอง แต่เขาก็เป็นครูที่รักเด็ก
อืม
ในการให้เกรดเด็ก หรือดูเด็ก หรืออะไรพวกเนี้ย เขาเข้าถึงเด็กแบบดีมาก แต่ดุ ทีนี้ รุ่นพี่เขาก็เล่าให้รุ่นน้องกลุ่มเนี้ยฟังว่า มันมีเหตุการณ์แบบครูเฮี้ยน ครูดุ ดุยังไงบ้าง เหตุการณ์แรกมีเรื่องเล่า
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่า เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของเหมือนเด็กนักเรียนโดดเรียน
อืม
เด็กนักเรียนในโรงเรียนโดดเรียน โดดเรียนไปเที่ยวในเมือง ไปเที่ยวแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีสารวัตรนักเรียนน่ะคอยตามคอยตรวจดูอยู่แล้วว่าเด็กคนไหนโดดเรียนจะไปที่ไหนเขาจะมีตามจุด แล้วก็ สารวัตรนักเรียนเนี่ยก็จะไปตามเด็กนักเรียนที่โดดเรียนพวกเนี้ยได้ตลอดเลย
อืม
เขาก็สงสัยกันว่า โดดเรียนไปขนาดนั้นทำไมแบบบางคนยังไม่เข้าโรงเรียนเลยอะแต่โดดไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็สงสัยกันจนเขาไปเจอคำตอบกันว่า สมมุติว่าไปเที่ยวห้างห้างหนึ่งก็จะมีครูคนหนึ่งไปบอกยาม ไปบอกยามว่าเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยของโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนเนี้ยหนีเรียนมาโดดเรียนมาให้บอกสารวัตรนักเรียนเนี่ยเดี๋ยวสารวัตรนักเรียนเขาจะมาให้บอกและให้ไปจับเด็กพวกเนี้ยกลับเข้าโรงเรียน
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็จะเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ยบ่อยๆหรือบางทีก็จะเป็นเหตุการณ์เหมือนกับว่าเด็กเด็กหนีหอเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยเขาเป็นโรงเรียนลักษณะโรงเรียนประจำ
ครับ
เขาจะมีหอให้อยู่ด้วยนะคะก็จะเป็นเด็กแบบเด็กหนีหอกลางคืนอะไรเงี้ยก็จะเจอครูคนเนี้ยดักหน้าหอเลย
อืม
ดักหน้าหอเลยแล้วก็แบบว่าไปไหนมาแบบดุอะค่ะถือไม้เรียวเตรียมจะตีดุอะไรเงี้ยเด็กนักเรียนก็จะกลัวแล้วก็แบบบางคนนี่จับไข้หัวโกนไปเลยคือหลอนนะคะโดนหลอกอะไรเงี้ยกลางคืนตอนหนีกลับมาหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เอ่ออย่างเด็กบางคนเนี่ยแอบสูบบุหรี่แอบสูบบุหรี่ในโรงเรียน
ครับ อืม
เย็นๆเงี้ยเขาก็ไปแอบสูบกันในห้องน้ำบ้างสูบกันในใต้ต้นไม้บ้างอะไรแอบๆเงี้ยก็บางทีก็จะเจอแบบเดินยืนยืนสูบอยู่หรือนั่งสูบอยู่เนี่ยลักษณะเหมือนโดนตบ
ครับ
หรือโดนถีบแบบเนี้ยหล่นเก้าอี้หล่นต้นไม้ไปเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ๆ
เออคือครูเขาดุมากจริงๆเขาเขาต้องใช้คำนี้เลยเขาก็เป็นเรื่องเล่าทีนี้เรื่องเนี้ยก็จบไป
ครับ
เช้ามาเด็กนักเรียนเขาก็ทำกิจกรรมกันปกตินู่นนั่นนี่ปกติเลยพอตกเย็นมามีเด็กนักเรียนน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่มาต่างโรงเรียนแต่ว่าน้องนักเรียนผู้หญิงคนเนี้ยเขารู้จักกับเด็กนักเรียนเหมือนแบบคบกันอยู่เหมือนแบบเป็นแฟนกันคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของโรงเรียนเนี้ยเป็นน้องผู้ชายกลางคืนเขาก็เลยแอบปีนหอพักเนี่ยออกไปเพื่อที่จะไปหาน้องผู้ชายคนเนี้ยไปคุยกันไปกิ๊กกักกันแบบนี้น้องผู้หญิงคนเนี้ยยังไม่ทันจะปีนข้ามรั้วเลย
ครับ อืม
เจอครูคนเนี้ยยืนอยู่ข้างต้นไม้แล้วชี้หน้าชี้หน้าเลย
อ้อ
น้องก็ตกใจ
ครับ
ตกใจแล้วก็เลยปีนกลับมาแล้วก็หน้าซีดแล้วก็แบบตัวสั่นไปหมดเพื่อนในห้องก็ถามว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ตอบเขาก็ไม่พูดนอนเลยคือนอนเปิดไฟนอนไปเลยไม่ยอมปิดไฟเพื่อนจะปิดไฟก็ไม่ให้ปิด
อืม
จนเช้าอีกวันหนึ่งก็ทำกิจกรรมเพื่อน้องคนเนี้ยไม่พูดอะไรเลยเงียบเงียบเลยไม่พูดสักคำจนเพื่อนเนี่ยเขาทนไม่ไหว
ครับ
พอกลับมาถึงหอพักอีกคืนเพราะพรุ่งนี้ต้องกลับแล้วเขาก็เลยถามว่าสรุปเนี่ยเป็นอะไร
อืม
ทำไมไม่พูดไม่จากิจกรรมก็แบบร่วมแบบน้อยมากเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าคืนก่อนนะที่เขาจะปีนหอออกไปเนี่ยจะออกไปหาแฟนเขาเนี่ย
ครับ
เขาเจอครูคนเนี้ย เป็นครูผู้ชาย ยืนอยู่ข้างต้นไม้แล้วชี้หน้า แล้วน่ากลัวมาก เขาบอกเขา เขากลัวมาก คือเป็นครูที่หน้าตาน่ากลัวมาก เขา เขาใช้คำนี้นะ เขาบอกคำนี้
ครับ
เป็นครูที่หน้าตาน่ากลัวมาก เขาก็เลยตกใจ นั่นแหละ เราเพิ่งจะถึงบางอ้อถึงจะรู้ว่า อ๋อ ครูคนเนี้ยเป็นครูผู้ชาย เราก็ไม่รู้กัน
อืม อืม
ทีนี้พอเสร็จกิจกรรมปั๊บเรียบร้อยก็แยกย้าย แยกย้ายกันกลับ
ครับ
แยกย้ายกันกลับโรงเรียน ทีนี้มันก็จะมีน้องผู้ชาย น้องผู้ชายที่เขาไปเข้าค่าย เข้าค่ายครั้งนี้ด้วยที่ไปด้วยกัน แต่เขาอยู่แยกหอชายหญิง
อืม
เขาก็เล่าให้ฟังว่า เอ่อ คืน คืนแรกที่เขาไปนอนที่หอเนี่ย เหมือนกับมันก็แบบมีเหมือนมีเด็กนักเรียนผู้ชายที่หอเนี่ยแอบสูบบุหรี่กันข้างหลังหอ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่า ดื้ออะ
อืม
คือแบบซนอะ ดื้ออะ ดื้อเลยอะ ดื้อเลย
ครับ
แล้วก็แบบแอบสูบบุหรี่กันอะไรกัน เสร็จแล้วก็เข้ามานอน พอตกกลางคืนกลางดึกเนี่ย ปรากฏว่านอน ๆ อยู่เนี่ย เหมือน เหมือนโดน เหมือนโดนใครเอาไม้ตีอะ เหมือนไม้เรียวหวด อย่างเงี้ย นอนอยู่โดนไม้เรียวหวดขา
อืม
โดนอะไรเงี้ย เขาก็ตกใจตื่นกัน เพราะเด็กมันร้อง ตกใจตื่น
ครับ
ครูที่อยู่ก็ตื่น ตื่นกันหมด แล้วก็ แล้วก็แบบตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จนเขาก็แบบเขาเจ็บที่ขา เหมือนโดนตีที่น่องที่ขาเงี้ย
อืม
ก็เลยดูปรากฏว่ามีแนว มีแนวไม้อะแนวไม้ตีที่ขาเด็กคนนั้นน่ะ
โอ้ ครับ
ครูที่อยู่ในหออะ เขาก็เลยถามว่า "ไปทำอะไรกันมาเมื่อตอนหัวค่ำ?" เด็กนักเรียนก็ไม่พูด ไม่กล้าพูด เขาบอกไปทำอะไรมา ต้องไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่ง ถึงได้โดนครูคนเนี้ยตี
อืม
เขาก็รับสารภาพว่า ไปแอบสูบบุหรี่กันมา
อา
ครูที่อยู่ที่หอเขาก็เลยเล่าเรื่องครูคนนี้ให้ฟัง
ครับ
ว่า โรงเรียนเนี้ยมีครูท่านหนึ่งเป็นแบบนี้ ดุมาก แต่ว่าตอนเขาเสียชีวิตเนี่ยเหมือนกับว่าเขาหัวใจวายแล้วเสียชีวิตอยู่ที่โรงเรียนนั่นแหละ ตอนอยู่ที่โต๊ะ เอ่อ เขาเรียกอะไร โต๊ะครูอะค่ะโต๊ะครูที่เขาตรวจการบ้าน
อืม ๆ
อะไรเงี้ย เสียชีวิตตรงนั้นเลย
ครับ
ก็เลยแบบ แต่เขาเป็นครูที่รักนักเรียน แต่เขาดุแล้วเขาเนี๊ยบ คือตีเนี่ยเวลาจับได้เด็กหนีหอเนี่ย เขาตีเนื้อแตกเลยค่ะ
โอ้โฮ อืม
โหดมาก ตีเนื้อแตกเลยค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
น้องผู้ชายคนเนี้ยเขาก็เลยมาเล่าให้ฟัง แล้วคืนที่ สอง เขาก็นอน เขาก็นอน ก็คือแบบไม่มีใครกล้าแล้วสิ เจอแล้วไม่มีใครกล้า
อืม
พอตกกลางคืนเนี่ย น้องผู้ชายคนนี้เขาก็นอน พอนอนเสร็จปั๊บเนี่ย เขาจะได้ยินเสียงเหมือนคนเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ตรงระเบียงข้างหน้าห้องอะค่ะ
ครับ
คือเขาเหมือนเป็น เป็นหอ เป็นตึกแถวอะ เป็นหอ สอง ชั้น แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นระเบียง แล้วเปิดประตู แล้วก็ ก็จะมีแบบเดินไปเดินมาได้ เขาเดิน ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมา แล้วก็เห็นเงาอะเดินไปเดินมา ไอ้น้องคนเนี้ย เด็กผู้ชายคนเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่า เขาก็อยากรู้อะว่าเป็นใครดึกดื่นป่านนี้ เป็นครูท่านไหนยังไม่นอน หรืออะไรอย่างเงี้ย เขานอนกันหมดแล้ว
อืม
เขาก็เลยไปแอบดู ไปแอบดูที่บานเกล็ด ปรากฏว่าเห็นครูคนหนึ่งเป็นครูผู้ชาย เดินเอามือไพล่หลัง เหมือนเดินตรวจยามค่ะ แล้วก็ถือไม้เรียวอันหนึ่งเดินไปเดินมา
อ้อ อ้อ
เดินไปเดินมา แล้วเหมือนเขาพอจังหวะที่เขาเดินกลับมา เหมือนเขา เหมือนน้องคนเนี้ยแบบสบตาแล้วเห็นน่ะ แล้วตกใจมาก คือหน้าครูแบบ เหมือนหนังหุ้มกระดูกอะ
อืม
เหมือนหนังหุ้มกระดูกมันแห้งหุ้มกระดูกตาโบ๋
ครับ
ๆ อะไรเงี้ย น้องตกใจมาก เขาบอกเขากลัวมาก ตกใจมาก แล้วก็แบบ ดีว่าคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่วันรุ่งขึ้นน่ะจะกลับแล้ว ถ้าไม่งั้นเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้ เขากลัวมาก
อืม
อันเนี้ยเป็นเรื่องราวทั้งหมดของคุณครูท่านเนี้ยที่
ครับ
ที่เขารักนักเรียนมากแต่ก็เฮี้ยบมาก
อืม
แล้วก็ดุมากเช่นกันค่ะ
ครับ จริง ๆ น่าจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวที่เล่า ๆ ต่อกันมาใน ในโรงเรียนแห่งนั้น เกี่ยวกับคุณครูท่านนี้ แล้วก็มีประวัติจริง ๆ ด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
ที่ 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 ที่เราจะรับรู้แล้วก็รู้สึกได้เนาะ อาจ๋า แล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่าน ก็คือ ถ้าเรา ถ้าเราจำได้ย้อนกลับไปตอนที่เราเรียนมัธยม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เรา ทำไมนะ แปลกนะ ครูฝ่ายปกครองเนี่ยจะดุมาก
จริง ๆ ค่ะ
แต่ แต่จะรักลูกศิษย์มาก ๆ นะ
ใช่ค่ะ รักมาก แต่ดุมาก ตีเจ็บมาก
ใช่ ใช่
โหดมาก <chuckles>
ใช่ อย่างเช่น เรื่องเนี้ยผมว่าโอเคแหละ เอ่อ ครูท่านเนี้ยท่านอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ดวงจิตของท่านยังคงมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่ แล้วก็ยังคง เอ่อ คอยดูนักเรียน พยายามที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าร่องเข้ารอย ผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ถ้าย้อนกลับไปเราพูดได้เต็มปากในยุคเราเนี่ย อืม เข้าลู่เข้ารอยได้เพราะไม้เรียวเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วโดนตีกันแบบผมเนี่ยนะ
ใช่เลยค่ะ
เอ่อ โดนประกาศทุก เกือบทุกวันน่ะ ตอนที่อยู่โรงเรียนวัดรางบัว สคูล ของผมเนี่ยนะ ที่ ที่แถวบางแคนะ ฝั่งธน
ค่ะ
เช้า ๆ เอาแล้ว นายจันทณัฐ เหมวงศ์ ลงมาพบอาจารย์ดำรงที่ห้องปกครอง เมื่อก่อนอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ เอ่อ ฝ่ายปกครองผมอาจารย์ดำรง แล้วก็อาจารย์มาลี ทั้ง สอง ท่านเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยากัน แล้วทุกวันเนี้ยผมยัง ผมยังติดต่อกับอาจารย์ดำรงและอาจารย์มาลีอยู่เลย ถ้าในรุ่นผมเนี่ยใครที่เรียนอยู่วัดรางบัวจะรู้เลยว่า ฝ่ายปกครองในยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครที่แบบ อื้อฮือ โหดไปกว่า เขาเรียกกันป๋าดำโหดมาก
อืม
แต่รักลูกศิษย์มากครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราโดนตีกันจนมาแบบ
ใช่
อื้อฮือ
ใช่ ถ้า ถ้าพูด ถ้าพูดถึงเรื่องเรียนหนังสือสมัยเรียนเนี่ย โอ้โฮ สุดยอดแต่ละคนอะ อย่างจ๋าเนี่ย จ๋าเรียนหนังสือเนี่ย จ๋าไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนคนทั่วไป จ๋าเรียนหนังสือเนี่ยจ๋าอยู่หอ แม่จ๋าเนี่ยส่งไปอยู่หอ
อ้อ
จบ ป. หก ปุ๊บ แม่ส่งอยู่หอเลย ความดื้อของจ๋าเนี่ยจับส่งอยู่หอ มี สองที่ให้เลือก
<chuckles>
คือที่ใกล้ ๆ กับจังหวัดในกรุงเทพ
ครับ
จังหวัดใกล้เคียงกับลงใต้ไปเลย
โอ้โฮ
<chuckles>
ส่งไปใต้เลยนะ
จ๋าแบบว่า
เออ
"จ๋ายอม จ๋าอยู่นี่แล้วกัน
ครับ
ไม่ไป" โอ้ จ๋าร้องไห้แบบ แล้วไปอยู่หอจ๋าทำอะไรไม่เป็นเลยอะ แล้วจ๋านี่ดื้อมาก กลางคืนเนี่ยจ๋าก็แอบปีนหอออกไปเที่ยว กลับมาครูจับได้
ครับ
เช้ามาโดนตี โดนตีน่องแตก
อืม
เลย
อือ เมื่อก่อน เออ ก็ผมว่า ผมว่าในยุคเราในยุค เก้าศูนย์ เนาะ นะครับ น่าจะ น่าจะเป็นเหมือนกันแหละ เป็นเหมือนกันแหละ
โดน โดนสนั่นไปหมดอะค่ะ
อ๋อ
เกสะเด็ดสะเด่า โดดเรียนนี่เป็นว่าเล่นแบบ อื้อฮือ เรียกแล้วเรียกอีกอะค่ะ ผู้ปกครองอะเรียกจนแม่จ๋านี่แบบ
ครับ
<sighs> ถอนหายใจแบบเนี้ย
ปวดใจ ปวดใจ เออ แต่ก็แต่ก็มีความสุขเนาะ
จริง ๆ
คือ คือ อืม ผมคิดถึงในยุค เก้าศูนย์ เราทุก ทีไรเรามีความรู้สึกว่า มีความสุขจังเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นตอน ร หรือว่าตอนนั้นเรายังเด็กอยู่
ใช่
โดยที่เราอาจจะต้องไม่ ไม่ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมาย หรือว่าไม่ต้องมีภาระหน้าที่ในการที่จะแบก ต้องแบกรับอะไรเยอะแยะมากมาย มันก็เลย มันก็เลยทำให้ไม่คิดอะไร มันสนุกกับการที่ตื่นมาไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ขอตังค์แม่ไป แล้วก็นั่งรถเมล์ไปโรงเรียน ถึงเสร็จปุ๊บไปเจอเพื่อน สนุกสนานกัน คุยกันเรื่องเพลง คุยกันเรื่องนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็กลางวันก็มาเตะบอลนะครับ เย็นก็เดินกลับบ้าน มันมีแค่นั้นเองอะ มันเลย
ใช่
มันเลยรู้สึกสนุก
สนุก
อืม
สนุกแล้วมีความสุขมาก แล้วแบบ คือ คือพอนึกถึงเรื่องเนี้ย จ๋าก็จะนึกถึง ชีวิตในวัยเรียนที่อยู่ในโรงเรียน ที่อยู่กับเพื่อนที่แบบครูคนนี้ดุจังเลย
อืม
โอ้โฮ ไม่ชอบครูคนนี้เลย ทำไมดุจัง ทำไมตีเจ็บจัง โอ้ เอะอะก็โดนตี เอะอะก็โดนเรียก เอะอะก็แบบ
ครับ
อย่างเงี้ย คือแบบอะไร แค่เนี้ยต้องเรียกด้วยเหรอ แค่เนี้ยต้องตีแบบแค่นี้เอง
อืม
เรา ความรู้สึกเราอะแค่นี้เอง
<chuckles>
<giggles>
เออ เข้าใจเลย เข้าใจ เออ
เออ ความรู้สึกแบบ แล้วจ๋าแบบทนเถียง ถ้าจ๋าเถียง จ๋าบอก "โอ้โฮ ครู มันแค่นี้เอง
ครับ
หนูก็ส่งงานครบ ครูจะตีหนูทำไม แค่นี้ เอง"
อืม ๆ ๆ นั่นแหละครับ อ้าว ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่นัท
ได้เลยครับขอบคุณอ้าว
ขอบคุณค่ะ
จ๋า บ บอกหน่อยวิมานทิพย์ยังไงบ้าง?
เอ่อ ไม่มีอะไรมากค่ะ ฝากวิมานทิพย์แล้วกันค่ะ ไม่ต้องสั่งโลงจากจ๋าก็ได้ แค่โทรมาถามปรึกษาจ๋าก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือไม่ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้
ครับ
เว็บไซต์วิมานทิพย์
อืม
ของจ๋า แล้วก็มีเว็บไซต์อ่านตัวเลขของจ๋าด้วย เข้าไปดูนะคะ แล้วก็ เอ่อ เว็บไซต์อาหารเสริม มาล่า อาหารเสริมเกี่ยวกับผู้หญิง ก็เข้าไปดูเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่ ที่จ๋าทำอยู่ แล้วก็มันดีมากจริง ๆ นะคะ
อา
ขึ้นลายผลิตกันไม่ทัน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ
ครับ โอเค ขอบคุณมากนะ แล้วเดี๋ยววัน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 ที่
ขอบคุณค่ะพี่นัท
แปด พฤศจิกาเจอกันนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่นัทได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ